สวัสดีครับผม ยามแลงๆครับ พามาอัปเดตอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ อยู่ไร่รัตนพิบูลคือเก่าครับ กับช่องวิถีบ้านเฮาครับผม มื้อนี้พบกับผมบอยวิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ พามาชมบรรยากาศ ข้างบักบวบบักถั่วไผ่นะครับ ต้นไม้ต้นไหลหลังจากที่ฝนตกครับ ก็สิสดชื่นนะครับ นี่ก็บ้านสวนไร่รัตนพิบูลนะครับ เขาครับก็เริ่มเขียว ต้นกล้วย ต้นไม้ต่างๆ หลังจากที่ได้ฝนครับ ก็สิเขียวชอุ่มครับ บรรยากาศโดยรวมครับ อยู่ไร่รัตนพิบูลคือเก่าพี่น้อง ยามแลงๆหลังเลิกงานครับ พามาเลาะไฮ่เลาะนาคือเก่าครับ บ่ว่าแต่ต้นบักเขือ ต้นบักพริกนะครับ ต้นมันครับ หลังจากที่ได้ฝนก็สิเขียวชอุ่มครับ บรรยากาศยามค่ำแลงครับ นี่แหละครับ วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็หลังจากตัดหญ้าออกครับ <coughs> ศาลากลางน้ำ น้ำก็เกือบเต็มสระแล้วครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮาครับ อยู่ไร่รัตนพิบูลคือเก่าพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้ชมครับผม